รารารา อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องดักโอเคเบนกันนั่นเอง ตอนนี้จู่ๆเหมือนกับแบบมันจะมีนักนัก เอส ซี พี มาทำอะไรแถวนี้ไม่รู้ ผมมาผมเข้าเซิร์ฟมาผมก็สงสัยเลย เนี่ยนัก เอส ซี พี เขามาทำอะไรแถวนี้ไม่รู้เนี่ย เหมือนเขากำลังตามหา เอส ซี พี นะครับเนี่ยนัก เอส ซี พี
เพราะว่า ยุงเยอะกันยุงเยอะ
มันไม่มายิงเราแหละ ดี มันไม่มายิงเรา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะยิงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะยิงอ่ะ ฮะไหนให้ยิง ยิงไหมไม่ยิงเหรอ ทำไมไม่ยิงอ่ะ
ไปไหนจ๊ะ อย่าไปเดิน
<laughs> สวนน้ำหน้าสวนน้ำหน้า สมควรแล้ว ตกลงไปเลยไว้ ต่อไป เข้าบ้านก่อน ทำไมทุกคนมันดูเดินช้ายังไงวะ ให้ผมเดินเร็วคนเดียวอ่ะ คนเดินช้ามาก มองไว้แถวๆหน้าบ้านเราก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้ใครสร้างให้เนี่ยหรือว่าพรีเมียร์เป็นคนสร้างให้เนี่ยแต่นะขอสร้างพรีเมียร์ได้เป็นคนสร้างให้แล้วใครมาเปลี่ยนประตูผม แต่ขอบคุณพรีเมียร์ด้วยก็แล้วกันถ้าเกิดเป็นพรีเมียร์ ถ้าเกิดพรีเมียร์ดูคลิปนี้อยู่ก็ดีใจด้วย โอเค ตอนนี้เราก็มาชีวิตรอด อี พี สองในโลก ซี พี ตอนนี้วันที่สองแล้วนะคะทุกคน วันที่สอง อี พี สองก็คือวันที่สอง อี พี สามก็คือวันที่สามนะครับจะจบแล้วนะครับอีกแค่ อี พี เดียวก็จบแล้ว เฮ้ย
หรือว่าจับยาไว้มั่งรถเยอะไม่กล้าเบรกอะ
เดี๋ยวแล้วผมก็ต้อง
เดียว
ผมก็มาดูตรงเนี้ยเพราะผมไม่อยากให้เห็น เอส ซี พี มันมาทำอะไรแถวนี้ แล้วเนี่ยในกล่องเนี่ยมันมีของเพิ่มมาด้วยเนี่ยผมเพิ่งเห็นเนี่ย
แล้วเมื่อคืนนอนกับ
มี netherite มาให้ด้วยฮะ
เมื่อคืนนอนกับใคร
เมื่อคืนนะ เมื่อคืนเรากับแม่
อ้าวแล้วยายอ่ะ
เนี่ยผมว่า
ยายนอนคนเดียวเหรอ
ยายยายนอนกับพี่ไอซ์เนี่ยผมว่านมเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะว่านมอ่ะ มันสามารถช่วยแก้พิษได้เพราะว่าไอ้นั่นมัน มันทำเราไอ้ตัวแดงๆอ่ะมันตัวแดงๆตัวนั้นอ่ะมันติดพิษเออ เอ้ยเอ้ย เอส ซี พี โอ้ย เอส ซี พี ตัวน้อยไม่กัดใช่ไหม ไม่กัดใช่ไหมไอ้ลูกตา ไม่กัดจริงๆ โอ้ย
อ้าวปังเอาปังมาเร็วพี่ปีป้ามาแล้วเนี่ยปัง พี่ปีป้ามาแล้วเนี่ย มาเร็วตามมาเล่นกันเลยเร็ว อ่าปัง
เนี่ยย่าไปเลยนักหนาเนี่ยชอบบอกกับคนอื่นให้ไปเล่นกับหนูตลอดเลย
เอาทำไมอ่ะ หนูไม่อยากเล่นเหรอ
ก็หนูเล่นเกมอยู
จะมานั่งอยู่คนเดียวเหงาเหงาอ่ะ
่ เอาเอาโดนอะไรกัดอ่ะ
มันก็มานั่งอยู่คนเดียวเหงาเหงาวะ
โดนอะไรกัดอ่ะ ผมโดนอะไรกัดอ่ะทุกคน ทุกคนผมโดนอะไรกัด ทำไมทุกคนมันดูช้าวะ ผมโดนไอ้นี่กัด กลับไปโหมดครีเอทีฟก่อน เฮ้ยผมโดนอะไรกัดแน่เลย เอ๊ะผมโดนอะไรกัดอะหรือว่าเพื่อนผมจะมาแกล้งเนี่ยเอ้ยเมียอย่ามาแกล้งเรานะเว้ยเฮ้ย เมียแกล้งเราปะเนี่ยเฮ้ยมันจะแปลกๆแล้วนะเฮ้ย มันไม่ใช่เลย เมียจะมาแกล้งได้ไงว่าไม่ใช่อ่ะ เมียน่าจะไม่มาแกล้งเราอ่ะคน ผมว่าเมียน่าจะไม่มาแกล้งนะ เพราะว่าเมีย แต่เมียก็เคยทำคลิปแกล้งผมไปแล้วหนึ่งคลิปนะ แต่อันนั้นผมไม่ได้อัดคลิปทุกคนเลยไม่รู้แล้วพี่เหมียไม่มีช่องเดี๋ยวผมจะให้ดู พี่เหมียเขาลงในช่องที่มันชื่อว่ายายแมวอ่ะ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยไอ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 บ้านี่ติดก็ติดทำอะไรนักหนา เอาจะยิงกูอีก ฮะ มาอีกแล้ว ไอ้นี่อุ๊ยอุ๊ยก็ว่าอยู่ อะไรมันตีตู ตายสิ ก็ว่าอยู่อะไรตีเอ้ยไอ้นี่เนี่ย ตกใจหมด
อ้าวตีเหรอตีเหรอตีเหรอ
แล้ว อยู่ไว้อะ แค่นั้น หักไม้คอยดูนี่นะ
ยังตีกูอีก
คอยดูนี่นะ คอยดูนี่นะ
ไม้หัก
เป็นไงหักไม้ด้วยแหละ
หักเกิน แค่เนี้ยจบจบง่ายๆสบายๆเรานี่โง่มากเลยทุกคนผมว่าผมโง่นะ จะกินไป
ดูนู่น แล้วเรามัน
อะไรมันเฉยๆ
จะไปเล่นบอลลมป่ะ
แต่ว่าไม่มี ที่ใครอะไรใครจะใจเดอร์เมื่อกี้อะมองเห็นชัดเลย
โอ้ยอิ่ม
เหมือนคนหน้าเหมือนมาแหละ ว่าเขาน้อยหรือเปล่าแหละ ฟังไม่รู้
เฮ้ยทุกคนเราว่าเราไปเล่นต่อ
ฮะ ไปเล่นไหน
มาไปถึงไปหนึ่งในคลิป
ฮะ
หมายถึงในคลิป
เหรอ เหมือนในคลิปเลยเหรอ เมื่อปางจะคือว่าลมมาอันใหญ่มาที่บ้านปางนะ มันหาเพื่อนของมันอ่ะ
ไว้เจ็บ ตายบ้าหน้าหมา มานี่มานี่ใส่ชุดเกาะอยู่ก็เห็นอยู่ มาดิมาดิแกอุ้ยโง่จังเลยอ่ะอุ้ยโง่ ยิงมาดิอีแก ไม่จริงก็ยิงมาดิโอ้โคตรกาก ขออนุญาตสู้กับมินิให้เสร็จกันนะคะมึงยิงกูใช่ไหมมึงยังไม่ตายอีกโอ้ยอีหน้าหมา ไม่ตายอีกอีหน้าควายหน้านี่ตายก็ดี โอ้ยไอซอมบี้โอ้ มาดิดิโอ้ย skeleton โอ้ยตกใจไม่มี skeleton มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิมาดิแน่จริงก็ต่อย ต่อยไม่ได้หรอก กลัวหมาเห่า
ตัวเขา
มายืนอยู่บนนี้ดีกว่าเดี๋ยวหมาเห่า เชิญทุกคน
มันมีคนมาเล่นด้วยว่ะ อยากไปเล่นน่ะ
นี่ล่ะ
นี่นะอาเจนน่ะอาเจจะมานะ อีเสื้อสีแดงของใครอ่ะ
ไม่รู้
ว่ามันนะอาร์ต
เฮ้ยผมรู้บอกมันมี netherite ในนี้ด้วยนะ
ที่สีแดงเสื้อเสื้อคือเหมือนนะอันน่ะถ้าเนี่ยคือนะเสื้อนั้นน่ะ
น้องผมนี่แม่งแบบ
เขาบังไปบอก
เอ๊ะ
เลยเห็นเสื้อสีแดงแล้วว่าคือใครก็ไม่รู้คือเหมือนนะอาร์ตเลย มีคนมาเล่นแล้ว มาแล้วกันหน่อย
<laughs>
หนูพาน้องไปที่น้อง ไปเล่นหมาไปกันเลย เยอะนะ หรือจะเอาอะไรลูก
อีเสื้อสีส้มคือใครก็ไม่รู้ว่า
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาเข้ามาอยู่ตรงนี้นะตาเข้ามา บอกกับตา
น่าโดนใครดีนะ
ดูดูสิ นั่นน่ะเสื้อแบบ มันผมสีดำเหมือนน้ำตาลเนี่ยเห็นไหม เหมือนนะว่าคือนะอาร์ตอะ มาดูนี่นะ มาดูเลย
N E T S E R S E R เอ Letter อะไรอีก I E T I T E ไม่ใช่ไร ก็
แม่ไปดูเนี่ย ฉากเข้าได้ด้วย
ชุดเกาะ โอเคทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ
อะไรหรือเปล่า
โอเคทุกคน Netherite Armor Crafting Table
อยากเล่นบ้านลมอ่ะ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
เอวเอว
คนผมว่ามันแปลกๆ ทำไมอ่ะ เออเราก็ใส่ชุดก่อน อ้าว จะมาฆ่าพวกฉันเหรอ ขอเวลาสักแป๊บไม่ใช่เป็นเอนตี้สามศูนย์สาม ขอเวลาอีกอ้าว ขอเวลาสักแป๊บแกจะฆ่าฉันไหม
อยากเล่น
ยา
เพื่อน ดู เน็ตแกของคนจริง
อันนี้บอกไม่มา
เพื่อน
ย่าเราบอกเองไม่มา
เพื่อน
ไม่เป็นไร
เพื่อน
เฮ้ยไอ้พวกบ้าบอมานี่ในผู้จัดการฉันไงในผู้จัดการฉันกันไหน
เกมอะไรอ่ะ
หน้ามาแกตายไปซะเฮ้ย
เกมไหมคะไม่ใช่
ตาย
คะ
เฮ้ยเฮ้ยแกคิดว่าแกเก่งนักเหรอ
แต่ไม่รู้มันอาจจะมีหมากัดเปล่าไม่ได้แข่ง
มานี่ไอ้พวกบ้าบอทั้งหลายแกตายไปซะเฮ้ยเลยทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยเฮ้ยหน้าหมาหน้าหมา เฮ้ยตายไปเร็วตายไปกันให้หมด เฮ้ย ตายไปกันได้หมด ในโลกนี้ไม่มีใครอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป ไม่มีใครอยู่บนโลกนี้ ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย เฮ้ย มานี่ตายไปกันเสียหมด ทนไม่ไหว แก ในโลกใบนี้เอ้ย แกตัวหนึ่ง เออเออ เออ จบชีวิตของฉันแล้ว เออ เออ แอะแอะ โอ้ยโอ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ยนี่มันในสุมศพนี่ว่ะ เอ๊ะ มัน ฮะฉันอยู่ในหลุมศพ ฉันเพิ่งเห็นว่าฉันอยู่ในหลุมศพทุกคนผมอยู่ในหลุมศพได้ไหม <laughs> ผมอยู่ในหลุมศพได้ไงทุกคนผมอยู่ในหลุมศพได้ไงไม่รู้ ผมว่ามันแปลกๆแหละผมมาอยู่ในหลุมศพเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ ผมจำได้นะว่าผมตาย แล้วผมก็ มาอยู่ตรงนี้ หรือว่า ผมจะกลายเป็นวิญญาณแล้วทุกคน เอ้ยผมว่ามันแปลกๆแล้วทุกคนเอ๊ะ ฮะผมหายตัว เฮ้ยเอาโลกออกก่อนแป๊บนึง ทุกคนผมหายตัวมันเป็นไปได้ไงแสดงว่าผมเป็นวิญญาณนะสิ เออชิบหายแล้ว
น้ำยาหายตัวนี่ใช่เหรอ
ไม่ผมเป็นวิญญาณแล้วผมไม่ใช่น้ำยาหายตัว
เคยเห็นอยู่ว่าเขาใช้
ทุกคนผมทำไมมันผมตายแล้วมันไม่จริงผมกลายเป็นวิญญาณ ทุกคนเอ๊ะผลงานผมก็จะมีพลังทะลุได้สิ แต่ผมขอรอนะครับ เอ้ย จริงๆด้วยทุกคนผมมีพลังทะลุได้ เฮ้ยผมก็ดูทุกคนได้สิ
พลังรัว
โอ้ยวิญญาณนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยดีมากเลย ผมว่ามันดีนะเนี่ยวิญญาณ อะไรยังไม่ได้เตะเลย เตะไปไหนอะ จะให้มันชนเสาดิ เราทำได้เลยเราไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ชนต้นไม้นั่นไงมันเป็นความฝันจริงๆ ทุกคน แต่ว่าผมก็สามารถเข้าสิง แกะได้สิ เยี่ยมมากลูกลูกพ่อเยี่ยมมาก
นี่มา
รถถัง
เดี๋ยวไอ้ปีป้า ปีป้า
มึงมาทำไม
เล่นเกม
เอารถถังมา
เกมโอ้ไม่ค้าสุดเจ๋ง
เฮ้ยอันนี้มัน ผมขอเข้าสิงแกะก่อนนะครับทุกคน จับได้เขารถถังนี่
เล่นเขาเล่นเกมไหมครับ
นี่ไงผมเข้าสิงแกะได้เลยทุกคน เฮ้ยงั้นต่อ อี พี สามนะครับ